ทุกคนครับนี่พี่ดูแมนเจอข้าวเกรียบ Star Wars ที่ญี่ปุ่น ซึ่งอันเนี้ยหน้าปกอันเนี้ยนะฮะ อันนี้เป็นภาคไตรภาคที่ สาม ใช่ไหมจริงๆมันมีไตรภาคที่ หนึ่ง กับ สอง ด้วยก็คือภาค หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ สี่ ห้า หก นะครับอ่าอันนี้เป็น เจ็ด แปด เก้า เป็นไตรภาคที่พี่รีแมนได้ร่วมภาคด้วยเป็นตัวนี้ฟินนะครับอ๋อ นะฮะและก็นี่นะฮะด้านหลังเขาแถมการ์ดด้วย เดี๋ยวจะลองกินให้ดูว่ารสชาติเป็นยังไงและการ์ดเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะ ซึ่งหน้าตาของข้าวเกรียบเนี่ย โอ้ดูจากหลังกล่องแล้วเขาบอกเป็นอย่างนี้นะฮะ <laughs> หน้าตาดูไม่ค่อยน่ากิน ไม่รู้ข้างในเป็นยังไง มาลอง ดูของของแถมก่อนดีกว่า <laughs> มา ดูของแถมก่อนนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนี่ Star Wars ตื้อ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  ว้าว ทุกคน เป็นตัวละครที่แบบว่า เก่งเจ๋งและเทพมากๆนะ ทุกท่านใครดู Star Wars เจ็ดแปดเก้า แล้วตัวเจอตัวละครนี้คือแบบว่าเทพจัดพร้อมนะฮะ หลังกล้องพร้อมนะฮะ ดูไหมหลังกล้องได้ดูไหมฮะ
ดูดูฮะดูดูดู
อ่าคุณจะต้องอึ้งทึ่งกับตัวละครนี้ฮะ ไปครับ ฟาสมา <laughs> อ่าโฟกัสชัดๆนะฮะฟาสมานะครับฟาสมามาดูขนมกันดีกว่า เป็นยังไง จับไปแบบว่าให้เห็นแต่ในถุงขนมเหมือนเหมือนอยู่ในดินแดนอะไรสักอย่างใน Star Wars <laughs> อืม รสชาติตัวนี้เหมือนข้าวเกรียบกุ้งเลยทุกคนนะพี่โน้ตพี่โน้ตรู้สึกไหม
โอ้
นะ
ใช่เลย
กลิ่นเหมือนข้าวเกรียบกุ้ง เดี๋ยวจะลองชิมสักนิดนึง อืม ก็น่าจะกุ้งป่ะแต่แบบว่า มันไม่เหมือนข้าวเกรียบกุ้งบ้านเราอ่ะทุกคน จริงๆเอาง่ายๆนะมันมีส่วนผสมบอกอยู่นะฮะ อืม อืม พี่โน้ตลองฮะ
อ่ะขออนุญาตนะครับ
เอาเอาลองเอาลองเอาลอง
กลิ่นมันบางกว่าเลยอ่ะ
อืม มันมีอย่างอื่นอ่ะ
แทบไม่มีกลิ่นเลยอ่ะ
เหมือนมันมีอย่างอื่นด้วย
อืม โอ้แล้วแข็งเลยเนาะ
ใช่
กรอบดีอืม
อืม
เพราะว่าอร่อยเออแปลกๆดีอ่ะ
แปลกๆจะบอกไม่ถูก จะว่าอร่อยก็บอกได้ไม่เต็มปากจะว่าไม่อร่อยก็ไม่ก็ไม่ก็ไม่ใช่
อืม แต่บ้านเราอร่อยกว่าเพราะว่ามันแซ่บ
<laughs> อืม
โอ้ไม่มันติดมือจ้ะ
กิน เออ
อืม
กินแล้วนึกถึง Tatooine
เออกินแล้วเหมือนทรายที่ฮาทูอินเลย
นะ <laughs>